สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ คือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณผู้ชม จินตนา Channel ค่ะ ขอแนะนำก่อนค่ะ คุณผู้ชม ไม่พูดไม่ได้นะคะ เพราะว่าบ่ได้เห็นหน้ากันค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้ง่วงนอนแฮงค่ะ บ่ต้องเห็นหน้าเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ไปดูแนวทางของหนุ่มภูพานนะคะ คุณผู้ชม ไปเบิ่งแนวทางอย่างเดียว บ่ต้องเบิ่งหน้าค่ะ ฟังแต่เสียงเอาค่ะ คุณผู้ชม เสียงแทบจะบ่มีนะคะ เพราะว่าเสียงแห้งไปแล้ว ง่วงนอนมากเลย เพลียมาหลายมื้อค่ะ คุณผู้ชมเอ้ยค่ะ ดูแลสุขภาพเด้อค่ะ สำคัญอีหลีค่ะ คุณผู้ชม อย่าว่าบ่ใส่ใจเด้ สำคัญมากค่ะ นะคะ คนเราถ้าจิตใจดี สุขภาพดีค่ะ คุณผู้ชม อะไรๆ ก็ดีไปหมดนะคะ ถ้าสุขภาพบ่ดีค่ะ คุณผู้ชม มันเมื่อยๆ เพลียๆ แบบนี้นะคะ จิตใจก็เหี่ยวห่อไปนำเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ อย่าให้เป็นเช่นนั้นนะคะ คุณผู้ชม ค่ะ วันศุกร์ค่ะ คุณผู้ชม เป็นแนวทางลาวพัฒนาค่ะ จินตนาจะลงของหนุ่มภูพาน ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะ หนุ่มภูพานแล้วก็แอดจินค่ะ แอดจินก็ยังมีแนวทางเด่นเดินดีควบคู่กันไปด้วยค่ะ คุณผู้ชม มีเด่นเดินดีด้วยค่ะ จินตนามาฝากคุณผู้ชมนะคะ ทางช่องค่ะ ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็อยากให้หมานให้ปังค่ะ ถ้ามันไม่ปังก็ขอโทษขออภัยนะคะ อย่างเช่นที่ผ่านมานะคะ งวดวันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม แนวทางของหนุ่มภูพานหลุดไปค่ะ น่าเสียดายค่ะ คุณผู้ชม จินตนาขอโทษขออภัยแทนเซียนหนุ่มภูพานหลายๆ เด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เฮ้ย กัดกันอีกแล้ว กะบ่ฮักกัน ค่ะ คุณผู้ชม เซียนหนุ่มภูพานหลังจากที่หลุดไปแล้วค่ะ มาตามเบิ่งงวดวันศุกร์ค่ะ คุณผู้ชม ควบคู่กันกับของแอดจินค่ะ แอดจินมีเด่นเดินดี เด่นเดินดีกะหลุดค่ะ คุณผู้ชม งวดเมื่อกี้ อุ้ย ที่ผ่านมาคือเดินดีแท้เนาะค่ะ เฮาบ่ทันลาวแล้วค่ะ คุณผู้ชม ประเทศลาวเขาไปไกลมากค่ะ เขาพัฒนาใหญ่ได้อย่างดีมากเลยค่ะ คุณผู้ชม คนไทยเฮาเลยตามบ่ทันเนาะค่ะเนาะ โดยเฉพาะจินตนาตามบ่ทันค่ะ ตามบ่ทันเลยหลุดสองงวดค่ะ คุณผู้ชม หลุดสองงวดติด พอมาเข้าของงวดก่อนนะ ของงวดวันที่ 11 นะคะ งวดวันที่ 11 เข้าไปที่ 9 ค่ะ คุณผู้ชม เข้า 9 ตัวเดียวค่ะ นะคะ แล้วงวดเมื่อกี้มาวันที่ 13 หลุดอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ลาวพัฒนาค่ะ เด่นเดินดีค่ะ คุณผู้ชม 3 ตัวมาตัวนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ คุณผู้ชม แนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาค่ะ แต่ก็ถ้าหลุดก็ขอโทษขออภัยคุณผู้ชมนะคะ ไม่ได้ตั้งใจจะให้หลุด ตั้งใจอยากให้ปัง เมื่อมันไม่ปังก็ขอโทษค่ะ คุณผู้ชม ขออภัยคุณผู้ชมที่ติดตามมาแล้วผิดหวังนะคะเนาะ เบิ่งให้ม่วนค่ะคุณผู้ชม แนวทางมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ แนวทางที่ได้มาจากการคำนวณ จินตนาจะพูดเสมอค่ะว่า ให้คุณผู้ชมมีสติแล้วก็ใช้วิจารณญาณให้มากๆค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าแนวทางจากการคำนวณมันไม่แน่ไม่นอนค่ะ มันมีเข้ามีหลุดค่ะคุณผู้ชม ช่วงไหนที่เข้าก็ดีไปค่ะ ช่วงไหนไม่เข้าก็อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชม ไม่มีใครรู้ค่ะว่าแนวทางจะเข้าจะหลุดนะคะ ค่ะ เจ้าของแนวทางก็ตั้งใจเต็มที่ค่ะคุณผู้ชม เพื่อจะให้แนวทางปังนะคะ แต่ถ้าไม่ปังก็จำเป็นเนาะค่ะเนาะ ตามต่อค่ะคุณผู้ชม ไปดูกัน เพราะว่างวดวันศุกร์นี้ค่ะคุณผู้ชม ก็ได้มาจากการคำนวณเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าหวังว่าค่ะคุณผู้ชม สิ่งที่คาดเดาเอามาฝากคุณผู้ชมนี้ คาดเดาอย่างมีหลักการก็คือคำนวณค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จับคู่ใส่กันคาดเดามาค่ะ เอามาฝากคุณผู้ชมให้ดูเป็นแนวทาง ลาวพัฒนาของทุกๆงวดที่ผ่านมาจนถึง ณ วันนี้งวดวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 นี้ค่ะ จะหมานบ่ปังบ่กะไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ จินตนาได้กินน้ำสองเทื่อแล้วค่ะคุณผู้ชม ขอโทษขออภัยเด้อค่ะคุณผู้ชม มันคอแห้งอีหลีค่ะ แบบง่วงนอนเทิงกลิ่นสเปรย์ฉีดผมค่ะคุณผู้ชม เมื่อกลางวันเปิดแอร์ค่ะ กลิ่นสเปรย์มากมายเลยค่ะคุณผู้ชม เบาๆเองค่ะ แต่ว่าน้อยๆนะคะคุณผู้ชมกับลูกค้า แต่เราเปิดแอร์ค่ะ เราก็นั่งสูดดมอยู่ในนี้ เขียนเลขไปว่ามันตาจะลืมบ่ขึ้นค่ะคุณผู้ชม ก็เลยได้กินน้ำสองเทื่อสามเทื่อค่ะ เว้าก็จะบ่จบคลิปค่ะ ขอโทษขออภัยค่ะคุณผู้ชมนะคะ ไปดูแนวทางกันค่ะคุณผู้ชม ไม่รีรอแล้วค่ะเนาะ ไปดูแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 กันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ แนวทางลาวพัฒนาค่ะ เป็นแนวทางลาวพัฒนาของหนุ่มภูพานนะคะ หนุ่มภูพานค่ะ จินตนาจะเอาคลิปของจินตนาขึ้นนำกันค่ะคุณผู้ชม ควบคู่กันไปเนาะค่ะ จะได้เสร็จเร็วๆ ง่วงนอนหลายค่ะคุณผู้ชม เว้าจะบ่ถืก บ่ได้ยินเสียงเจ้าของเว้า คนเฮามันก็เป็นไห้แบบนี้บ่ฮึ เฮ็ดให้ตื่นเต้นไปได้ก็บ่ตื่นเต้นเนาะค่ะ คันแนวทางเข้านี่สิดีดดองๆบ่เนาะเนาะค่ะ โอ้ สิได้ตื่นเต้นเนาะ พาเข้าแหน่เด้อค่ะ หนุ่มภูพานมื้อนี้ค่ะ เอา วิ่ง 5 กับ 3 บนล่างค่ะ คุณผู้ชม จับคู่ให้ 73 83 75 85 93 95 63 65 กัน 96 และก็ 86 เป็นตัวกันค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ 3 กับ 5 ค่ะ เพิ่นก็เน้นให้สลับกันมาค่ะ มี 73 83 75 85 75 85 แล้วก็ 93 95 ค่ะ เป็นตัวเน้นค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นของหนุ่มภูพาน แคปหน้าจอค่ะ งวดที่ผ่านมาไม่ต้องบอกก็รู้ค่ะคุณผู้ชม ฝั่งซ้ายมือค่ะ ตัววินเข้าแค่ 1 แต่ว่าจับใส่เป็น 51 ค่ะคุณผู้ชม ไม่มี 4 เนาะค่ะ กะแห้วไปค่ะคุณผู้ชม ตุยตุยนะคะ เอาใหม่ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ต่อไปค่ะ เป็นของแอดจินค่ะ คุณผู้ชม แอดจินตนาค่ะ ว่าจะบ่ให้หลายหรอกค่ะ คุณผู้ชม ล่างอย่างเดียว ว่าจะให้แค่สี่คู่ค่ะ ก็เลยแถม 9 มานำแหมค่ะ คุณผู้ชม เตือมาเนาะค่ะเนาะ มันมีหอยๆ อยู่ในสูตรค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชม ของจินตนาค่ะ ใส่ละ เอาแบบเดิมอยู่หน่อย เอา เข้า 4 อยู่ค่ะ คุณผู้ชม เข้า 4 อยู่เด้ ค่ะ คุณผู้ชม เข้าแต่ตัววิ่งนะคะ ที่ผ่านมาค่ะ ส่วนมากวิ่งมันบ่ค่อยหลุดไหมคะคุณผู้ชม งวดก่อน งวดวันที่ 11 ค่ะ หลุดไปค่ะ คุณผู้ชม วันที่ 11 นะคะ วันที่ 13 ก็เลยมาเข้า 4 ค่ะ ผลออก 14 เข้า 4 ค่ะ คุณผู้ชม สำหรับผู้ใดรูดก็อาจจะปังเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ คือแค่ล่างอย่างเดียวค่ะ คุณผู้ชม ไม่ได้ไปบนค่ะ ล่างอย่างเดียวนะคะ มีวันนี้วิ่ง 6 กับ 4 ค่ะ คุณผู้ชม วันศุกร์ค่ะ วิ่ง 6 กับ 4 ลาวพัฒนาล่างอย่างเดียวค่ะ แล้วก็จับคู่ค่ะ มี 65 64 69 35 97 แล้วก็ 94 ค่ะ คุณผู้ชม จริงๆ มีแค่สามคู่นี่ค่ะ มี 6 กับ 5 เนี่ยค่ะ คุณผู้ชม จับใส่กับ 54 64 ก็ว่าจะใส่ แต่ว่าเอาตัวนี้ก็แล้วกันค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าคิดว่า 4 ต้องมาอยู่ค่ะ เพราะว่ามาล่างเนาะ งวดที่แล้วมาล่างค่ะ คำมาสองเทื่อก็คือมาครั้งละสองครั้งค่ะ คุณผู้ชม มาตัวละสองครั้ง สังเกตเบิ่งดีๆ ค่ะ ว่าคัน 1 มางวดหนึ่งแล้ว ต่อมาก็มี 1 อีกนะคะ คัน 4 มาก็มี 4 อีก จะเป็นสองครั้งค่ะ คุณผู้ชม อันนี้คาดเดาค่ะ คุณผู้ชมวิเคราะห์เอาค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะ เอาไว้ดูค่ะ ค่ะ คุณผู้ชม เด่นเดินดีนะคะ เด่นเดินดี เดินดีมาทุกงวดอยู่เลยค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่างวดเมื่อกี้นี่หลุดไปค่ะ หลุดดีค่ะ หลุดคักหลุดแน่ค่ะ คุณผู้ชม งวดนี้สิปังบ่ค่ะ 3 4 5 สามตัวนี้ต้องมาหนึ่งตัวค่ะ คุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาให้มาดูเป็นแนวทางค่ะ คุณผู้ชม เอาเทียบใส่กันค่ะ คุณผู้ชม ถ้าเป็นเทียบกับของแอดจินนะคะ งวดที่ผ่านมา 78 เอ้ย 890 บ่ปังนะคะ คุณผู้ชม หลุดไป 3 จะมาไหมค่ะ คุณผู้ชม ของจินตนากะ แอดจินก็ให้มาแค่ 3 35 ค่ะ แล้วก็ 5 เผื่อ 5 มาค่ะ คุณผู้ชม ส่วนมากบ่ค่อยมาถึงเลข 5 ค่ะ จะอยู่ 3 กับ 4 นะ อยู่ลำดับที่ 2 เลยค่ะ คุณผู้ชม ตำแหน่งที่ 1 กับ 2 เนี่ยค่ะ แล้วก็ถ้า 6 มานะคะ 6 วิ่งก็จะเป็น 63 64 65 ค่ะ จินตนาก็เลือกแต่ 65 ค่ะ คุณผู้ชม เผื่อ 54 มากอดข้อกันเลยเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ คุณผู้ชม แนวทางมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้แนวทางที่คุณผู้ชมได้เห็นนี้นะคะ เป็นแนวทางที่นำโชคดีให้กับคุณผู้ชมนะคะ จินตนาขอขอบคุณมากๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ FC ของจินตนาน่ารักทุกท่านเลยค่ะ ขอให้โชคดีแล้วก็สวัสดีค่ะ